มีก้อยหยังมันบ่แม่นยามก้อยแล้วก็ตัดเลยกันไป
คันไว้ทรงนี้คือสิเท่เนาะหันหน้ามาเด้อ
โอ้
เสียจอด
แบ่งเคิงแบ่งเคิง
เนาะ เออ ทรงผมแบ่งครึ่ง
ผมบางทีมันจะโป้งเร็วอยู่หรอก
อืมได้เดียว
ผมมันหนาเดะ
เอาเดียวเดียว
เออ
โอ้
อาทิตย์เดียวนี่ไอ้เนี่ยเลยล่องหวี
คนเดียวตัดบ่แล้วเด้อ
คอยเจ็บเจ้าล่ะคอยเจ็บอ่ะ
เอาโอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
ต้องตัดฮอด 2 คน <laughs> ผมหนาแรง
เขาตัดเบิดก้อยแต่ว่ามาถ่ายวิดีโออันตอนใจบุญหัวล้านเยอะไหม
บ่ พ่อใหญ่บุญบ่เกิด
เฮ้ยไม่บนหน่อยเนี่ย
นี่แหละของแท้
คนว่าลานนี่มันตัดมันลานเขาอีก
นั่นเอานานเนาะสเต็ป
เอา ตาย ตายซะ ซะ
เอาโทรศัพท์เฮียไว้แล้วมัน
เที่ยงคืน
งานงานรู้ว่าวันนั้นถ้าไอ้ต้องหัวให้ไทยหนวดมันเนี่ยเนี่ย
เออ
เอาโทรศัพท์ไปแลกเอาเจ็ดเลย
มันเป็นคือคนอาหรับมาซั่นเด้
ถ้าถ้าถ้าถ่ายมา
เนี่ยเออจงหนวดจงเข้าไปแม่กันเพิ่ง
นั่นละเออนั่นละ
เออเออ
โลนๆไหม
ๆ คน
มันเป็นไรไม่ได้ใส่
คนอาหรับ
เอากว่า
ว่าโทรศัพท์
บ่เอาก่อนเอานี่ละละเอาซั่นนะ
นี้เร็วกว่านี้
เฮ้ยเขาบ่จอนเขาเขาบ่เขาบ่ให้เลี้ยไอ้เนี่ย
ทรงนี้ทรงนี้ก็เท่เดะเว้ย
เดี๋ยวกระจายทายก่อน
จอนมันก็ไว้ทรงนี้ตั่วซัว
เอาเอาเอาจอนไว้ถ่าข่อยได้ว่ามันมันไม่ใช่เนี่ย
เขาสิให้ เขาสิให้หม้อง อั่น เฮ็ดงาน เข้าเฮ็ดงานอยู่ติ
โอ้ก็สียาวเลยนี่เนี่ย
อืมมันบ่คนปีดอกนะมันก็ตัดทุกคนละ
หกเดือนก็ยาวส่ำเก่าแล้วล่ะ
แต่มันผมเหมือนแบบ
มึงดีนะ มึงได้บวชยามหน้าหนาวอ่ะมึงบวชหน้าร้อนมึงร้อนก็ตายเลยบอกเลย
บ่บ่สระมื้อหนึ่งแบบผมว่ามันแหมครับ
คน อั่น คนตัดกับคน
จงด่ามาไว้ให้บอก
โอ้โห
คนต่างกัน
อืม
เออ เจาะ <laughs> ทรงจอน ปล่อย ปล่อย <laughs> คือตารักแท้วะ
แต่หน้าอีกเด้บัดเนี่ย
เนี่ยทรง
ไอ้จุกไอ้จุก
ใส่งอนใส่งอนเนี่ยมันไกลก็ใส่งอน
เอา
มาจุกให้มันมัน
เรียกตามมาได้จออะไร
ถ่ายรูปให้ลูกชายเบิ่งคือสิ <laughs> คือสิหัว
มันสิไกลเบิ่งเบียงเนี่ยคนหัวบัด
เออ
สิจำได้บ่
มาไปล่ะ
มันสิจำได้บ่
มาไปครับตัว
เออ
ไป
มากำลังมา
เออ
มันสิว่าพ่อมัน
น้ำนี่ก็ไม่ใช่มันเอามาน้ำมัน
อยู่น้ำ
กำลังมา
น้ำใย
มาจาก
มาจากสกล
เอาเมืองว่าปีไม่เอาไปไว้พุ่นดิ
บ่อันแม่บ่ทันลงไป
คือบ่
เออ จ้ะ
เขาบ่ได้โกนแบบว่าเอามีดโกนมันก็บ่นั่นปานใดดอกบ่คือมีดโกนสมัยก่อนเนาะ
แม่สวัสดีครับ
อันผู้ไล่สดก็ไล่ดีดีๆเนาะ
ไว้ ครีเอเตอร์เนาะย่าเนาะ
ก็สิหาคอนเทนต์ได้บ่ธรรมดานี่
เออ
แต่ละมื้อ
ไปสร้างเฟซ
พอดีครับ
เพื่อล่ะ
พอดี
อั่นผู้ไปซื้อลูกอมคือโดนมาแท้ล่ะ
เออ
บัดนี้บ่ต้องจ้องไว้เด้อหนวดเข้ามันเฒ่า
เดี๋ยวมันจะจ้องไว้อยู่เด้